แต่ถ้าถามว่าผมเคยเอามาเล่นสับสนไหมเคยครับผมเรียบร้อยครับจัดการให้เลยหนึ่งทีไม่ต้องเล่นครับผมไปพักก่อนนะครับ <laughs>
Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
มาครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนี้นะผมก็ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่าเพลง intro เพลงอะไรเมาส์อะไร แล้วก็ คอมพิวเตอร์สเปคอะไรนะครับผมก็ ใต้คลิปนะผมแปะไว้ทุกคลิปเลยนะครับผม แล้วก็ macro delay ที่ผมใช้เป็น macro delay 8นะครับผมถามว่าปัจจุบันมันมีขายอยู่ไหมมีผลิตอยู่ไหมปัจจุบันไม่มีผลิตแล้วนะครับผมแต่ถ้าเรื่องมีขายเนี่ยผมไม่รู้นะมันมีขายอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมก็อยากให้สังเกตใต้คลิปกันหน่อยเนาะเพราะว่าผมแปะไว้ทุกคลิปเลยนะครับผม ครับผมก็คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิด ซองในตำนานนะครับผมก็เห็นคนเล่นเยอะเลยลูกซองอ่ะนะก็แบบ ผมก็มีแค่ซองควงไปสู้ไงแต่ผมก็ไม่อยากจะ ไปแบบเอาซอมบี้มาเปิดเล่นนะผมเพราะว่าอยากเล่นแบบยาวๆแต่มันก็ไม่ได้แล้วล่ะนะมันสักหน่อยนะ รู้สึกได้ว่า มันแบบ รู้สึกได้ว่าแบบ อานุภาพความแรงมันนี่ต้องสุดยอดแน่นอนคลิปนี้เรามาโคนะครับผมถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ ว่าไงเพื่อนว่าไงเป็นไงแป๊บเดียวตายด้วยโคตรแรง ก็ไม่รู้มันแรงแบบแรงกว่าซองควงหรือเปล่าแต่ ที่รู้สึกมานี่มัน เหมือนมันแรงกว่าเนาะ ใครเล่นซองนี่น่าจะรู้เลยนะว่ารู้สึกเหมือนมันแรงกว่าครับ ทั้งที่ลูกซองมัน damage เท่ากันนะ เฮ้ย เจมแอบยัดอะไรปะเนี่ย หลับให้หมด หลับให้หมดหลับให้หมด หลับให้หมด หลับให้หมด ยิงดักไปเงี้ยแล้วครับ เนี่ยเรียบร้อยหลับให้หมด ยิงค้างแล้วผมกระสุนเยอะมาก18นัดนะครับผมซองซอมบี้โหโคตรเกรียนอะ เกรียนสุดๆ โอ้ไม่ตายด้วยแป๊บนึงเขาใส่กระสุนก่อนนะ ไปไหนเขาซัดกันเราไอ้เหี้ยระเบิด <laughs> ซอมบี้เปิดแล้วเราแบบ รู้สึกว่า ลูกซองมันน่าเล่นมากขึ้น แม่งกูไม่ได้คิวเลย มีเปิดปืนพกด้วย แต่ทุนเดิมเอาตามทุนเดิมแม่งซองนี้ก็เกรียนชิบหายแล้ว บับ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  โอ้แบบ เจอตรงไหนก็ยิง แบบ ค้างได้เลยนะแบบ โผล่มามันก็เม็ดเดียวตายเลยโอ้โหแรงมากครับผมนี่ไปดูสเปคของปืนซอมบี้กับซองควงมาเมื่อกี้เพิ่งเช็คได้เลยว่า มัน มีความแรง มีแบบอะไรที่ เจ๋งกว่านะครับผมพูดไม่ถูกเหมือนกันแบบแต่ speed เนี่ย รู้สึกว่า ซองควงจะไวกว่ามั้งนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าใครมีซองซอมบี้เนี่ยก็ลองไปเช็คดูนะครับ แต่รู้แค่ว่าซองซอมบี้แม่งเจ๋งกว่าแล้ว แต่ก่อนมันไม่เคยบอกสเปคแบบ ค่าต่างกันขนาดนี้นะเพิ่งมาบอกตอนเนี้ยโอ้โหเม็ดเดียวเลยเห็นไหมบึ๊บเดียวครับ อู้ไม่ตายเฮ้ยเมื่อกี้ว่ายิงโดนนะ จัดมาดิเพื่อนตบมันสักทีเนี่ยนั่นแหละมาระเบิดไป จากมัน โอ้โหเซอร์ไพรส์อย่างนี้เลยเหรออย่าพึ่งได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อะไรเนี่ยอ้วนอ้วนมาใหม่เนี่ยโหถือ K2 มายิงกูอย่างนี้เลยเหรอ มึงจะดูถูกกูเกินไปละ กูมาเพื่อเกียร์เลยนะ ไปหายตัวนึงนี่จับมันมาทรมานดึงขนมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้โห เกือบตายครับ นะครับผมซองนี้แม่งเฮี้ยมากเลยใช่ไหมใครดูนี่แบบโหโคตรเกรียนมากแล้วเล่นมาคุยอะไรอย่างงี้ ก็ตามนั้นแหละจ้ะ แต่ถ้าถามว่าผมเคยเอามาเล่นสับสนไหมเคยครับผมเรียบร้อยครับจัดการให้เลยหนึ่งทีไม่ต้องเล่นครับผมไปพักก่อนนะครับ <laughs> จะโดนด่าไหมเนาะโดนด่าหรือเปล่าโดนด่าไหมเนาะโดนด่าหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โห แทบจะเหยียบหัวมันอยู่แล้วครับเมื่อกี้แต่ผมว่าผมโดนด่าแหละ แล้วถ้ายิ่งเล่นแพ้นี่ก็โดนด่าอยู่แล้วล่ะ ผมชอบเน้นคิวนะครับไม่ชอบเน้นแบบชนะ เรียบร้อยครับเหลือ2คนในทีม ไม่น่าตัดกำลังทีมตัวเองเลยเหี้ย กูขอโทษ ไม่ได้ฟังเสียงนะผมปิดเสียงเบาไว้ แล้วมึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็รู้หมด อยู่คนละจุดไม่ได้เหรอ เฮ้ย มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โห กูจะตายอยู่แล้วเพิ่งมายิงชิบหาย เสียบาเลตมากครับ แทบตายแล้ว พี่อ้วนอยู่ไหนช่วยน้องหน่อยไหม โอ้เรียบร้อยครับอยู่เอ เฮ้ยบาเลต เฮ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่าเอไม่มี แต่ผมได้ยินเสียงชักปืนนะผมนึกว่าเสียงเพื่อนนะ ไม่เป็นไรเฮียโดนด่าได้เลย <laughs> นี่ครับคนที่โดนยิงถังไปเมื่อกี้ <laughs> ฉันเสียใจ ที่ฉันชอบทำผิดไปทุกเอ้า อะไรล่ะนั่นนะ โอ้ไม่ตายด้วยเจ็บตูดไอ้สัตว์เจ็บตูดมาแล้วมึง มาเถอะ มันอยู่ไหน เพื่อนบอกกูดิ มันอยู่ไหนแล้วจะไปตบตูดมัน อ้าวเมื่อกี้มันอยู่ทางซ้ายผม <laughs> เฮ้ย เราไม่ตั้งใจแพ้ขาดรอยโอ้โหถ้าฝั่งนู้นเริ่ม มีการ ท้อแท้กันเกิดขึ้นนะครับ พี่ตาครับพี่ตาครับ อย่าเพิ่งทักตอนนี้ได้ไหมเนี่ยเขินมาแล้วชิบหาย หลบก่อนหลบก่อน เราจะไปหลัง A นะครับ หลัง A ดีกว่าอุ้ย เพื่อนมันอยู่เนี่ยฮัม มันอยู่นี่มึงไม่เห็นมันเหรอ เอาซองไปแดก เต็มอิ่มเต็มคำ พี่ตาแมงหญิง กูอัดคลิปอยู่ แล้วเวลาเล่นเกมนี่คือต้องทักใช่ไหมแบบ มันต้องคุยก่อนใช่ไหมแบบถึงจะ เล่นเกมได้ชิบหาย ขอเล่นก่อนเพื่อนแค่นั้นเอง นะ ตอนนี้เหลือ2ตัวนะครับ ไปก่อนเลยดีกว่าวิพี่บาเดี๋ยว มีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับพี่ขา อุ้ยเพื่อนมึงจะไม่ช่วยกูหน่อยละโอ้เรียบร้อยครับเพื่อนดับไปแล้วไปหาบาไงดีว่าบามันก็ยิงเม็ดเดียวตาย เรียบร้อยดูแล้วหมดทีมนะครับ เรียบร้อยครับ ตายเรียบร้อยครับที่หนึ่ง บอกเลยว่ามันแย่งผมไม่ได้ <laughs> มาครับจัดไปเราจะได้รู้ว่าซอมบี้เนี่ยมันยิงแรงแค่ไหน มันแน่แค่ไหน เอาเฮียไปไหนวะไม่มีไอตัวเมื่อกี้ที่โดดมันหายไปไหนวะโทเวอร์เฉยๆไง นะ หลับหลับ หลับหลับเอ้ย หลับหลับหลับ ซองอะไรบ้างเมื่อกี้คิวเทคเหรอ คิดถึงซองคิวเทคมากเลยนะผม ID เก่าของผม2ดาวนี่มีนะ แต่ตัวนี้ไม่มี ไม่ตายปะ มึงไม่ตายเหรอมึงไม่ตายเหรอ มึงไม่ตายเหรอ โธ่ คิวคิวไปเลยไหมล่ะ แรงนะผมซอมบี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคิวคิวนะเนี่ยคิวคิวนะเนี่ยคิวคิวนะเนี่ย <laughs> คิวคิวนะเนี่ย โอ้โหหลับครับผมจังหวะนี้ครับ1 เม็ดนอน1 เม็ดนอนจ้าเอ๋ตรงนี้ไม่มีใส่กระสุนก่อน หลับ โอ้แมทคิว สุดยอดซองนี้ นี่จะเป็นซองที่ มีคน เล่นเยอะมากที่สุดนะครับผมแต่หาซื้อได้ยากหน่อยเพราะว่านานๆทีเจมจะมาลงที ผมก็ ซื้อมาตอนที่เจมเอามาลงแล้วก็ซื้อตุนไว้นะผมอมไว้นะผมถึงเวลาแบบอยากจะเล่นจริงๆนะแบบเล่นยาวๆก็ค่อยมาเล่นนะครับ คุ้มค่านะผมซองนี้แม่งยิงโคตรแรงเลย อย่าพึ่ง โดนระเบิดไปดิ ระเบิดเยอะมากครับจังหวะนี้ครับ โอ้ระเบิดเยอะบับกูบินอีกแล้ว ออกมาไม่ได้แล้วโอ้ออกได้แล้วป่ะท่านผู้ชม เราจะได้ลุยกันแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ซองแรงกันมาล่ะ พี่อ้วนเหรอ พี่อ้วนเหรอ เหลือ4 เม็ดเม็ดเดียวเม็ดเดียว เปิด โอ้โห <laughs> ยิงค้างไปเลยนะผม คือถ้าโผล่มานี่คือตายอะไรเงี้ย Headshot headshot ยิงค้างไปเลยยิงค้างไปเลย โอ้โหเยอะชิบหายโอ้โหตัวอ้วน กูนึกว่าทีมเรายิงตายแล้วแต่มันไม่ใช่ โคตรมัน เรียบร้อยโอ้โหหล่อจังหวะนี้หล่อ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์นะผมคลิปนี้อาจจะยิงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนาะ นะ อาจจะไม่สะใจสายมาโคนะโอเคก็ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะมีเล่นซอมบี้มาเรื่อยๆอาจจะเป็นแบบเล่นซอมบี้สับสดดูบ้างเนาะ ถ้าชอบเนี่ยก็ คอมเมนต์กันไว้ในใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆเลยครับ